สวัสดีค่ะ พบกับแม่หมอพันล้านโหราพยากรณ์ค่ะ คลิปนี้มาฟังคำทำนายของดาวพฤหัสโคจรย้ายราศีในช่วงวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาถึง ยี่สิบแปด กันยายนนี้จะส่งผลอย่างไรกับชาวราศีตุล ผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมถึง สิบห้า พฤศจิกายน หรือใครผูกดวงลัคนาแล้วได้ลัคนาราศีตุลค่ะ ก็สามารถฟังคำทำนายในคลิปนี้ได้เลยนะคะ เพื่อเตรียมรับมือวางแผนไว้เป็นเข็มทิศในการดำเนินชีวิต ค่ะ มาฟังคำทำนายเมื่อดาวพฤหัสโคจรย้ายราศีในช่วงวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมถึง ยี่สิบแปด กันยายนนี้นะคะ ของชาวราศีตุลจะเป็นอย่างไรบ้างค่ะ เมื่อดาวพฤหัสโคจรย้ายราศีไปอยู่ในเรือนปุตตะ ปุตตะหมายถึงการเสี่ยงโชคการลงทุนการได้สิ่งใหม่ๆเข้ามาค่ะ ซึ่งดาวพฤหัสนี้เป็นดาวประธานฝ่ายสุภเคราะห์จะส่งผลให้ชาวราศีตุลนั้นได้โชคลาภตามที่หวัง ได้รับผลกำไรผลดีจะส่งผลให้คุณเสี่ยงโชค และได้รายได้แบบฟุกๆ ได้ลาภลอยแบบไม่คาดคิด การเงินช่วงนี้จะมีช่องทางในการหาได้ อย่างแน่นอนค่ะ หรือถ้าใครไม่ดีมาก่อนในเรื่องการเงินช่วงเดือนเนี่ยแหละ อย่างที่พฤหัสบดีเข้ามาเนี่ย ช่วงนี้นะจะมีจังหวะดีๆขึ้นในเรื่องของการเงิน คุณจะสามารถหมุนได้ดีขึ้นมากกว่าเดิมค่ะ มีรายได้เข้ามา สำหรับเรื่องของการงานนะคะ ใครตกงานก็มีเกณฑ์ได้งาน มีโครงการการลงทุนใหม่ๆ หรือการคิดโปรเจกต์ใหม่ๆเกิดขึ้น มีได้ลูกน้องดีๆเข้ามาค่ะ และใครที่ทำการสอบแข่งขันความสำเร็จทางด้านวิชาการความรู้ช่วงนี้ดีมากๆเลยค่ะ ใครทำเรื่องขอวีซ่าการเดินทางไกลต่างประเทศแหมทำได้เลยนะคะ บอกได้เลยว่า คุณจะสมหวังจากที่รอคอยมานานค่ะ ใครทำธุรกิจเกี่ยวกับการค้าการออนไลน์ต่างประเทศเป็นไปได้ดีแน่นอนค่ะ สำหรับใครที่อยากมีบุตรแหมช่วงนี้ได้สมใจนะคะ หลังจากที่รอคอยมาแสนนานเลยนะ ช่วงนี้มีโอเคมีโอกาสโทษค่ะ ช่วงนี้มีโอกาสได้บุตรอย่างสมใจแน่ๆเลยค่ะ ชาวราศีตุลไม่ต้องกลัวนะคะ ใครที่โสดอยู่ก็มีเกณฑ์ได้พบคู่ได้พบคนถูกใจนะ ช่วงนี้มีเสน่ห์มากๆเลยค่ะ ถือว่าชาวราศีตุลนั้นช่างโชคดีจริงๆนะคะ คำทำนายของแม่หมอนี้เป็นแบบภาพรวมๆหากต้องการความแม่นยำต้องผูกดวงชะตาในแต่ละบุคคลแต่ละท่านค่ะถึงจะทราบว่าพื้นชะตามีดาวตั้งรับเป็นดาวบาปเคราะห์หรือไม่หากดาวพฤหัสบดีโคจรไปทับดาวบาปเคราะห์ในดวงของเราแล้วนะจะทำให้ส่งผลไม่หนุนดวงชะตา จากที่ดีๆอาจจะกลับกลายเป็นร้ายได้ค่ะ หากท่านใดสนใจทำนายดวงแบบส่วนตัวติดต่อจองคิวที่ช่องทางไลน์ใต้คลิปได้เลยค่ะ ค่ะก็จบลงแล้วค่ะสำหรับคำทำนายหากใครชื่นชอบแม่หมอพันล้านฝากกดติดตามที่ช่อง Channel แม่หมอพันล้านโหราพยากรณ์และติดตามข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่ทาง Facebook Fanpage ชื่อแม่หมอพันล้านโหราพยากรณ์ค่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ